ไม่ยังพระครับสวัสดีครับ เรากำลังจะเอาเสาขึ้นนะครับ
พริกมะเขือพริกมะเขือ
ระวังเขาเด้อ พันระวังเขาเด้อ
ไม่ไม่นะมากิ้วเขาแล้วนะ มากิ้วหมุนเสาเด้อ
เอาเอา
เอาเอาผ้ามาผ้ามาอยู่ เอาผ้ามามันมีผ้าอยู่
เออเอาออกเถอะก่อน
พงมาเบียงเฮ้ยพงมา
โอ้โหเอาผ้านี่หันมาให้นี่ พริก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 
คอยเด้อหัก
เด้อหักเด้อ
มาใช้มันนอกให้ดีๆนะนะ เฮ็ดเล่นซอยเท่านี้ จะเฮ็ดเล่นซอยเลยนะ
มอบให้
โอ้ยพ่อพ่อพ่ออย่าพาไป ตอนยกจึงไปเอา มา
เอา
ตอนยกจึงไป
เฮ็ดเล่นซอยเลยเนาะนี่เนาะ
คืออะไรครับ ตอนยกไป ไป
ไปซะ
โอ้ยพี่พ่อ
ดูแล้วบาทเลย
ติดติดงานไปเลย
ระวังเด้อกล้องเด้อ
มาหลายท่านเชียวเอา one two four
เอา เอาทางนี้
ไป เอาไปมาเอามา
เอา
จะติดไม้นะคะข้างบนนะคะ
ไปดันไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ค่ะต้น
นิดเดียว
ต้น
ไทยมันนอกไม่ต้องขึ้นได้แล้วไทยมันนอกไทยมันนอกไม่ต้องขึ้นแล้ว ได้แล้ว
ดันดันดันไว้ดันไว้เอาผ้ามาเอาผ้ามา
ได้แล้วมันได้แล้วไม่ต้องขึ้นมันมีหนามเยอะ
เอาผ้ามาเอาผ้ามา
ไม่ต้องหนามมันเยอะ
อัน
เอาเอาเอาใส่ต้นมันลงเทปนอกก็ลงบ่ได้เลย
เอาแขวเจ้านะแห่นั่น โอ้บ่ได้ไทยบ้านนอกบ่แล้วได้นี่ มันบ่ขาดมันบ่ขาด
เอาออกมา ออกมา อืม ช่วงนี้
เสาที่
กำลังถ่ายทำ
เสาที่ห้าแล้วพอแล้ว
โอ้หมดต้องได้ก็ได้
เสาที่ห้า
เออ
เสาที่ห้า
เอาถือผ้าไปเถอะผมเนี่ย
รับผ้านะ
พ่อบอก พ่อเลยวะ
เสาที่ห้า
ตัวเป็นลิงเป็นข้างตัวเลย
เสาที่ห้าอยู่แล้ว
มือกี่มือ
ร่ำรวยเงินทอง
ไม่เคยขึ้นต้นไม้นะ
สุขกายสบายใจ
อย่ามาใกล้แถวนี้เด้อกลัวมีดหลุดมือ
ป้าแตนให้
อย่ามาใกล้เด้อกลัวมีดหลุดมือ
จะเห็นมองของหักของหวงเด้อ
อย่ามาใกล้เด้อกลัวมีดหลุดมือ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงงานนี่ผมเนี่ย
เกือบเลยเมื่อกี้นี่เกือบเกือบเลยขอเปลี่ยนตัวนี้
ตาม
โอ้ยอย่าทำทายเห็ดผ้าลุดลงมาเด้อ
หรือว่าไปจับเสาดีกว่า
ดึงเร็วดึงเร็ว
แต่หัวหน้าแรงหรือเปล่า
พ่อพ่อพ่อ เดี๋ยวเด้ออย่าบอกเด้ออย่าบอก
ได้เดียวป่ะ
อย่าบอกนะ
ผมเย็นผมเย็น
โอ้ทีมค่ะ
ผมเย็นผมเย็น
เสียงใจว่าผู้ใดถือบอกยกมา
เอาพอฟื้นไม่ใช่แล้วพอฟื้นนั่น ไปโหลดคลิปอยู่ป่ะเอาตัดไปอย่าให้เสีย
หาบอกยกอยู่
เอาเมื่อกี้เสาเมื่อกี้ไปใส่สาน่ะ
ผู้ใดอุ้มไปไกลไป
เอาผ้ามานี่เนี่ย โอ้ยเนาะได้ยินว่าหูนะเอาผ้ามาให้เนี่ย
พอแล้วคนน่ะ
ตั้งงานที่ของลุง
ไปต้องตัด
เมื่อกี้ไงลองถือ
สายมันอยู่ไหน
สายมันอยู่เงื่อนข่อยพูด
ระดับสายมันอยู่ไหน
เอาไปหลาเป็นดอก
เราคิดว่าผ้า ที่จริง
งูกัดแล้วก็มาไอ้หมดกัดคอย
เอามือลูบน้ำเอาแค่นะมันน้ำลายต้นนี้นะ
โอ้ก็เหลือไว้ให้เป็นที่ระลึกหน่อย โอ้ยน้ำหมดกัดพี่น้องเลย
เอาเสียมมาไปใส่เบิด
จัก โอ้ย
เสียมไปใส่
มันเดียว
นั่นเดียว โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมาหักไปว่า
เหยียบที่มือ
น้องครับ
ลุงพัน เสียมมาคืนไปพุ่นอยู่บ่เสียมไปน่ะ
ไม่ได้เอาไปไอ้
เสียมมาเบาก็มูน่ะแหม่
เงาต้นไม้นะต้นพริกนะ
เอ๊ะ
มองกันช่วง
ลงอันตรายมากหนามเยอะ เอ้าเหมือนหนามเจ้างิ้วเลยนี่
ตามนึงกูละเหยียบเกเรมองเป้งน้ำลงสาบ
คอยถือมาอยู่
เด้เกเรเนี่ยไปเห็น
แล้วแต่คุณคุณถือไปด้านหลังเนาะ
ดีเด้ดีเด้ข้างทางขยะนี่โอ้ยเอามาแม่มีถุงดำนี่
กัด
โอ้ยหมากปกปากกวงอะไรมันมีปากวะ เออเดี๋ยว
ผู้นั้นก็ฆ่า
ไปจ้า โอ้ โอ้ยไอ้จ่านี่แหละไปเรื่องนี่ เอาดูจ้าเดี๋ยวนะผมไปผมครับ เอา เอาไว้เด้อนั่นเกิดพัสลอนเขียวเอาไว้เด้อ
อืม
ใส่เอา คิดมาหรอวะ เอาแบตเตอรี่มาแพ้ผมพอปืนออกด้วยนี่
เอาแล้วบอกโอ้ยฟ้าว
กับไทยบ้านนอกเดี๋ยวพอโฟเดอร์หมดหมดพอเต็มเลยยูเซอร์โฟเดอร์อยู่หัวพ่อ โฟเดอร์พอโฟเดอร์
อย่าสนับสนุน อย่าสนับสนุน
หมดแดงนี่ก็โคบ ไปอื้อ
ได้เอาออก
ดึกดึก ดึกดึกไปตัดผม
ว่ากัน
นี่แหละเป็นคนใหม่
คนละคนเลย
ประเทศรอเนี่ยบัดบ่อยู่กับร่องกับร้อยเขารอหลาย
เออไม่ได้นี่แบบหมอนั่นล่ะ
ประเทศรอเขาอยากนอน
รอบ่อยากบ่อยากอยู่ได้แถวนี้น่ะพูด ไปตลาดตัดผมมันโค่น
ครับ ขอบคุณสำหรับอะไรน้ำใจนะครับโอกาสหน้าเข้ามาใหม่ครับ
เจ้าขึ้นนะแล้วย่อมเจ้าเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
เรื่องที่รถเจ้านั่นล่ะ
ครับ
ตามที่มันเรียน
ตรงนึง ตรงไป
ระวังรถไปจอดเวลาน้ำมันขึ้นมานะเอาออกไปเลยรถแถวนี้นะ
เอาละมั้งพอละมั้งนะ
จกสองบาทก็ได้แล้วน้ำใส่
นั่นเลย
เอาไว้เดี๋ยวเทปูน
เฮ็ดผู้สาว
พูดเอาก็ได้
มานี่เขาก็พูดลุมไม้ทางไทยรถพ่อพื้น
บ่พูดก็ได้แล้วน้ำเขาสบายอยู่เฮาน่ะผู้อื่นบ่สบายเดียว
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
บอกว่าให้ลูกออกเนี้ยหมดถ้าเป็นออก น้ำมันไหล
โอ้ย